ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าก็สว่างแดดแจ่มแดดจ้าเหมือนเดิมคุณแม่มีของสวยงามฝากแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นชายคุยยังไม่ได้หมุนนะคะ ค่ะชายคุยยังไม่ได้หมุนเป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะหน้านางชายคุยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ถือว่าถูกมากนะคะชายคุยหน้านางนี่ค่ะแต่ยังไม่หมุนคุยนะคะถ้าท่านไม่ชอบคุยตรงนี้ท่านก็กรรไกรตัดออกเลยนะคะ ค่ะรหัส8ค่ะ ค่ะยกขีด5ตะกอค่ะรหัส8นะคะชายคุยหน้านางค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะหรือท่านจะเอาไปนุ่งก็ได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยยกขีด5ตะกอหน้านางนะคะ ราคา 1,900 บาทค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะเป็นชายคุยหน้านางนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะไม่รู้ว่าหลงมาอย่างไงค่ะ ค่ะเขาส่งมาให้คุณแม่ค่ะ ค่ะหลงมาอย่างไงใช่คุยหน้านางยกขีด5ตะกอนี่ค่ะมาราคานี้คุณแม่ยังงงเลยค่ะปกติแต่ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าค่ะอันนี้ 1,900 ค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะเป็นยกขีด5ตะกอค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 ค่ะ อ่ะคุณแม่จะ คลี่ออกให้ดูนะคะ ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าท่านจะไปปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้นะคะ ค่ะยกขีดชายคุย5ตะกอหน้านางค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะยกขีดชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะนี่ค่ะชายคุยแต่ยังไม่ได้หมุนคุยนะคะถ้าท่านไม่ชอบคุยค่ะท่านก็ตัดออกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะถูกมากค่ะ ค่ะคุณแม่ยังงงผ้ามันหลงมาอย่างไงค่ะมันเป็นผ้าหลุดจำนำเขาบอกค่ะ ค่ะเขาก็เลยส่งมาให้คุณแม่ขายค่ะคุณแม่ก็ คุณแม่เคยขายผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะคุณแม่เคยขายผ้าหลุดจำนำนะคะก็เลยถ้าเขาก็ส่งมาให้คุณแม่ขายค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะเป็นชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะค่ะเป็นผ้ายกขีดลายลูกแก้วค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ คุณแม่ก็ยังกำลังเห็นเลยค่ะมันหลงมาแบบไหนคะเป็นผ้าเข้ามา เห็นว่าผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 ค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะ
ค่ะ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 
ค่ะนี่ก็เป็นลายแบบลายอะไรคุณแม่ก็ไม่ได้ถามนะคะ เพราะว่าเขาส่งมาในรถตู้ค่ะ ค่ะ เป็นยกขีด5ตะกอนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ น่าจะเป็นผ้าเจ้าเดียวนะคะ ค่ะ มันยังไม่ได้หมุนคุยนะคะยังไม่ได้หมุนคุยค่ะ
พี่แรงมากพี่แรงไปค่ะ
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ค่ะ ลายนี้คุณแม่ก็ยังไม่เห็นนะ ไม่รู้ลายอะไร เหมือนคล้ายๆลายพญานาคม้วนหัวนี่แหละ ค่ะ คุณแม่ก็บอกไม่ถูกนะคะ อธิบายไม่ถูกค่ะ เพราะว่าผ้าเขาส่งมาค่ะ เป็นผ้ายกขีดชายคุยนะคะ ค่ะ 5 ตะกอค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ชายคุยหน้านาง 5 ตะกอค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ เป็นผ้ายกขีด5ตะกอชายคุยค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ คุณแม่ก็ไม่เคยได้มา ไม่ถนัดไอไม่เคยได้มายกนะคะ ค่ะ เป็นลาย เพราะว่าเขาก็ คุณแม่ก็ไม่ได้ไปซื้อเองเนาะเขาส่งมาค่ะ คุณแม่โอนเงินเข้าแล้วเขาก็ส่งมาค่ะ คุณแม่ก็ไปรอรับเอาในรถค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ ท่านจะไปปูโต๊ะต้อนรับแขกก็ได้ค่ะ แขก VIP ของเรานะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นผ้าห่มขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ได้ค่ะ ค่ะ รหัส7นะคะ ค่ะ ผ้าชายคุยค่ะ หน้านางค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นลายเหมือนลายเก่าลายโบราณเหมือนลายพญานาคม้วนหัวอย่างนี้แหละค่ะ คุณแม่ดูไปแล้วค่ะ ลายนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็มีแต่ลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเจ้าเดียวนะคะ เห็นว่าผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,900 บาทนะคะ นี่ก็เป็นลาย ค่ะ ยกขีดค่ะ 5 ตะกอค่ะ ชายคุยหน้านางลายลูกแก้วค่ะ เป็นเหมือนพญานาคม้วนหัวนะคะ คุณแม่ดูแล้วค่ะ เป็นพญานาคม้วนหัวค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายลูกแก้วค่ะ หน้านางนะคะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะ5ตะกอชายคุยหน้านางค่ะราคา 1,900 บาทนะคะ ค่ะราคานี้ทำไมมันมีหลงเหลืออยู่ขนาดนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยังงงนะคะปกติชายคุยหน้านางนี่จะอยู่ที่ 2,900 ค่ะนี่ค่ะ 1,900 นะคะ ค่ะเป็นผ้า ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะและผ้าจำนำนี้ราคามันจะไม่สูงนะคะ ค่ะเพราะว่าเขาจะตั้งค่าให้ไม่สูงตอนที่คุยกันไปจำนำนะคะ ค่ะควรไม่มีเงินไถ่ถอนนั่นแหละค่ะนี่ก็ ค่ะรหัส5ค่ะ ค่ะหน้านางค่ะชายคุยหน้านางยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะตัวนี้เป็นลายจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,900 บาทค่ะเป็นผ้าชายคุยยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะผ้าชายคุยยกขีด5ตะกอค่ะหน้านางค่ะ ค่ะลายเหมือนลายเก่าเหมือนลายเก่าลายโบราณอย่างนี้แหละค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเป็นหน้านางนะคะผ้าหน้านางยกขีดชายคุย5ตะกอหน้านางค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานพื้นผ้าดำค่ะ ใส่ออกงานขาวดำก็ได้ค่ะเป็นดำทองนะคะ ค่ะเรียกว่าดำทองค่ะ ค่ะ5ตะกอค่ะผ้า5ตะกอดำทองนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดชายคุยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ ผืนนี้ก็ดำทองนะคะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะดำทองเหมือนกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะชายคุยนะคะยกขีด5ตะกอชายคุยนะคะค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยยกขีด5ตะกอหน้านางค่ะ ค่ะคุยยังไม่ได้หมุนคุยนะคะนี่ค่ะคุยยังนี่ค่ะถ้าเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็เหมาะสมมากนะคะ หรือท่านจะเอาไปนุ่งเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะเราก็ตัดชายคุยกันไกลตัดชายคุยออกนะคะก็ยังไม่ได้หมุนค่ะ ค่ะยังไม่ได้หมุนคุยนะคะ ค่ะเป็นงานดำทองนะคะค่ะราคา 1,900 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีด5ตะกอค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะราคานี้แม่กำลังเห็นนี่แหละค่ะ ค่ะปกติผ้าพวกนี้ค่ะปกติจะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะอันนี้ 1,900 นะคะ ค่ะเขาส่งมาให้8ผืนนะคะแต่คุณแม่จำได้น่าจะเป็น8ผืนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะเป็นลายเดียวค่ะลายเดียวอยู่ตั้ง3ผืนคุณแม่ไม่ได้ดูนะ ค่ะเป็นลายเหมือนพญานาคม้วนหัวนั่นแหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ ค่ะหน้านางชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายเหมือนลายพญานาคม้วนหัวค่ะพญานาคม้วนตัวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะราคานี้ถือว่าถูกมากเลยค่ะ 1,900 บาทค่ะผ้ายกขีดชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ เนี่ยก็เป็นเขียวอีกค่ะรหัส2นะคะผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะเป็นผ้ายกขีดชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,900 บาทค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ค่ะผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คุณแม่ไม่ได้เลือกผ้าค่ะเขาส่งมาให้เขาบอกว่ามีผ้าห้าตะกอหลุดจำนำคุณแม่ ค่ะคุณแม่ก็เลยว่าส่งมาลองดูค่ะ ค่ะส่งมาลองดูนะคะนี่ก็ ค่ะหมุนคุยแล้วค่ะผืนนี้หมุนชายคุยนะคะ 1,900 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ ผ้าผืนนี้ไม่ได้5ตะกอนะคะ3ตะกอนะคะ 1,900 บาทค่ะแต่ผ้าผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะตัวนี้สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ 1,900 บาทนะคะผ้า3ตะกอนะคะผืนนี้นะคะมันติดมาแบบ มันจะมาในชุดเดียวกันนี่แหละค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะเป็นผ้าอาบน้ำยาแล้วค่ะผืนนี้ค่ะนิ่มมากค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าหน้านางนะคะเป็นหน้านางค่ะ ค่ะผ้าหน้านางค่ะ 1,900 บาทค่ะ ม้วนคุยแล้วค่ะเป็นผ้าหลุดค่ะราคานี้เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะผ้าหน้านางค่ะผ้าความยาว2 เมตรนะคะ ยาว2กว้าง1ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยนะคะชายคุยหน้านางค่ะ อยู่ที่ราคา 1,900 บาทค่ะผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะ ค่ะเพราะว่ามาในชุดเดียวกันค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณ ที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ